มีครอบครัวกันหมดแล้วใช่ไหมแต่ละคนนะ
ครับ อืม
ราคาไม่เห็นไปไหนเลยเนี่ย
แล้วใกล้ลอยกระทงนี้ออดออเดอร์เป็นไงครับ
ใกล้ลอยกระทงราคาไม่ได้ไปแน่นะของ
ยังไม่มีออเดอร์มาใช่ไหม
ยังราคายังไม่ไปมีก็จะให้ลงราคากัน
อืม
แม่ตองก็จะเอาแต่ราคาไม่กระเตื้อนไปยังไงอะ
อืม
มันจะห้าสิบบาทแล้วนะมัดอะ นี่ไม่ไปไหนเลยอะ
เขาถ่ายรูปกันแกไม่ยิ้ม
อ้าวเหรอเอาข้างหลังก็ได้เปล่า
ของสวนเจ้าของสวนค่ะ
ยกเขายกช่อฟ้า ศาลาปฏิบัติ ลงขาวไม่มี
อืม แล้วช่วงนี้ใกล้ลอยกระทงนี่มีออเดอร์มีอะไรไหมครับป้า
อ๋อเขาส่ง ฉันให้พี่ชายทำ <laughs> ฉันไม่ไหวแล้วแก่แล้ว
อ๋อ ครับ
ให้พี่ชายเขาทำส่ง